สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้ก็อยากจะมาพูดถึงนะครับการ adoption การใช้งานของตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนกันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับการ adoption การใช้งานในโลกของคริปโตนั้นเนี่ยในเรื่องของ Digital Asset นั้นเนี่ยโดยเฉพาะตัว Bitcoin นะครับเราเริ่มเห็นนะการ adoption เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานถือเป็นสินทรัพย์นะครับหรือว่าการใช้การที่จะมีกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ เกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยจะยังไม่ได้รับการอนุมัตินะแต่ว่าที่แคนาดาบราซิลหรือว่ายุโรปบางที่นั้นเนี่ยตัว Bitcoin อี ที เอฟ นะครับก็มีการได้รับการอนุมัติแล้วนะครับและก็หนึ่งในการ adoption นะครับการใช้งานนะของตัวหนึ่งในตัวเทคโนโลยี Fundamental พื้นฐานนะครับของ ที่ใช้ในการสร้างสินทรัพย์เสี่ยงสร้างเอ่อสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับอย่างเช่นตัว Bitcoin หรือว่าตัว Altcoin นั้นเนี่ยก็คือตัว blockchain นั่นเองนะครับเทคโนโลยี blockchain นั้นนั้นเนี่ยก็ได้รับการยอมรับการใช้งานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับโดยตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะเดินหน้านะครับตามแผนนะครับที่จะสร้างกระดานเทรดสินทรัพย์นะครับบนเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ โดยตามข่าวอ้างอิงตามข่าวจากเว็บไซต์ Cointelegraph นั้นเนี่ยก็แจ้งมาเหมือนกันนะว่าตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะหรือว่า แอล เอส อี นั่นเนี่ยกางแผนสร้างแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์การเงินแบบดั้งเดิมนะที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นพื้นฐานนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นเนี่ยมีการศึกษามาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นั้นเนี่ยก็ แจ้งว่านะครับมีถึงเวลาแล้วนะที่จะลงมือปฏิบัติจริงนะครับและก็หากสำเร็จนั้นเนี่ยจะหากทำสำเร็จนั้นเนี่ยก็จะเป็นแห่งแรกของโลกนะครับที่เปิดเทรดสินทรัพย์แบบดั้งเดิมนะครับบนเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยสำนักข่าว Financial Times นั้นเนี่ยได้นำเสนอข้อมูลนะว่ากลุ่มบริษัทตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะหรือว่า แอล เอส อี Group นั้นเนี่ยได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับความเป็นไปได้นะครับและศักยภาพของกระดานซื้อขายสินทรัพย์นะที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนะเป็น Fundamental เป็นขุมพลังเป็นขุมพลังนะในการที่จะ ขับเคลื่อนนะเขาได้มีการศึกษาตรงนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับโดยทาง โดยทางเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่ามูลาลี่โรสเนี่ยผู้อำนวยการสายงานตลาดทุนนะของ แอล เอส อี Group นะระบุว่ากระบวนการศึกษาและค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกเชนของบริษัทได้ดำเนินมาถึงจุดที่ต้องมีการยกระดับไปสู่การลงมือปฏิบัติจริงแล้วนะครับและอย่างไรก็ตามนะทางรูสเองนั้นเนี่ยชี้ ชี้แจงนะว่าบริษัทไม่มีนโยยังไม่มีนะครับนโยบายในการพัฒนาคริปโตเคอเรนซีออกมาแต่อย่างใดนะครับแต่จะเป็นการนำแค่เป็นการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้นะเพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพนะในการถือครองและการซื้อขายสินทรัพย์ทางการเงินแบบดั้งเดิมเท่านั้นเองนะครับบนแนวคิดการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างระบบการซื้อขายสินทรัพย์ที่ใช้งาน ง่ายนะครับราบรื่นค่าธรรมเนียมต่ำนะแถมมีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับและก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลตามกฎหมายด้วยนะครับและนอกจากนี้นั้นเนี่ยทางรูสนั้นนั้นเนี่ยยังมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะว่าทาง แอล เอส อี Group นะครับยังรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับ จนกระทั่งนักลงทุนมีความพร้อมนะและเมื่อเทคโนโลยีบล็อกเชนสาธารณะมีประสิทธิภาพเพียงพอนั้นเนี่ย ถึงจะตัดสินใจนะครับเดินหน้าตามแผนของบริษัทใช้เพื่อที่ใช้งานจริงนะครับโดยหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยดัง ประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้นั้นเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะก็จะเป็นตลาดหลักทรัพย์ระดับสากลระดับสากลแห่งแรกของโลกนะครับที่ให้บริการซื้อขายสินทรัพย์นับแก่นักลงทุนนะบนระบบบนระบบ Ecosystem นะครับที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างเต็มรูปแบบนะครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่ง adoption นะถึงแม้จะไม่ใช่ adoption ในเรื่องของ Bitcoin นะครับหรือว่าตัว Digital Asset นะแต่ก็เป็น adoption ในการใช้งานตัวเทคโนโลยีพื้นฐานตัว blockchain นะครับ มากขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับส่วนตลาดคริปโตโดยรวมตอนนี้เนี่ยก็ยัง sideway อยู่นะ Bitcoin ก็ยังอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับ total market cap ของตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่หลุดไปต่ำไปกว่าหนึ่งล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ